มื่อลูกน้อยหน่าที่เราปลูก มีเพลี้ย มีมด แบบนี้ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ กำจัดเพลี้ย กำจัดมด ที่มาเกาะกินลูกน้อยหน่าของเรา แบบวิธี ง่ายๆเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับเจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับวันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมากำจัดเพลี้ยกำจัดมดที่มากัดกินลูกน้อยหน่าของเราที่เราปลูกไว้นะครับโดยวิธีง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะใช้สิ่งนี้ครับนั่นก็คือยาสีฟันยาสีฟันหลอดเดียวนี่นะครับสามารถกำจัดพวกเพลี้ยมดแมลงที่มากัดกินผู้ลูกน้อยหน่าของเราได้ด้วยนะครับก่อนที่จะไปรับชมขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับไปนะครับเราไปกำจัดเพลี้ยมดแมลง ด้วยยาสีฟันกันเลยนะครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราจะใช้ยาสีฟันนี่นะครับ ในการ กำจัดเพลี้ยมด ที่มากัดกิน ผลไม้ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นน้อยหน่ามะม่วงหรือว่าพืชผักสวนครัวก็สามารถฉีดพ่นได้นะครับ เดี๋ยวเราใช้ นี่ครับ ยาสีฟันจะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแต่วันนี้พ่อเพลินจะใช้รสชาติเค็มเพราะว่ามันจะมีเกลือด้วยนะครับ อย่างที่สองก็จะมีกระเทียมนี่ครับกระเทียม1หัว อย่างที่3น้ำยา ล้างจานครับจะเป็นตัวจับไม่ให้ ยาสีฟันของเราหลุดออกจาก ตัวเพลี้ย มดนะครับก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับ นี่เลยครับให้เรา นำกระเทียมมาตำกันนะครับ ตำให้ละเอียดนะครับเพราะว่าในกลิ่นกระเทียมก็จะมีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็น หรือว่า มีรสเผ็ดๆนะครับเวลาเราฉีดพ่นไปโดนตัวเพลี้ยหรือว่าตัวมดนะครับมันก็จะแน่นิ่งหรือว่ามันตายไปเองนะครับ เสร็จแล้ว เราจะมาใส่น้ำนะครับให้เราเตรียมน้ำเปล่ามาครับ1แก้วใหญ่ๆแบบนี้นะครับเสร็จแล้วใส่ นี่ลงไปครับกระเทียมของเราลงไป คนเลยครับ เสร็จแล้วตามด้วยนี่เลยครับน้ำยาล้างจานครับ เราใส่ประมาณปลายช้อนนะครับ เสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้นี่เลยครับยาสีฟันครับ ยาสีฟันเราใส่ประมาณ นี่เลยครับ1ข้อมือก็พอนะครับ1ข้อมือแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ลงไปในน้ำเลยครับ แล้วก็คนเลยครับ คนส่วนผสม ทั้ง 3 อย่างให้เข้ากับน้ำเลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะได้ น้ำยาไปกำจัดเพลี้ยมด ที่มากัดกิน พืชผักสวนครัวของเรา ไม่ว่าจะเป็นผลไม้แบบไหน ก็สามารถฉีดพ่น และกำจัดเพลี้ยได้ด้วยนะครับ แล้วเราก็มาใส่เลยครับ ในเครื่องฉีดพ่นของเรา ให้เรากรองด้วยนะครับ ถ้าเราไม่กรองนี้ พวกกระกอนพวกกระเทียมแบบนี้ครับ เศษกระเทียมจะไปอุดตันเครื่องฉีดพ่นเราได้นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับดูสิครับโอ้โหเพลี้ยแป้ง เต็มลูกน้อยหน่าแบบนี้เลยครับ ไม่ว่าจะลูกไหน มันมากินหรือว่ามันมาหมดเลยครับดูสิครับ ทั้งเพลี้ยทั้งมด มีเยอะขนาดนี้ ฉีดพ่นน้ำยาของเราลงไป แบบนี้ได้เลยนะครับ ตรงไหนมีเพลี้ยตรงไหนมีมด ฉีดพ่นได้หมดเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ กำจัดเพลี้ย ได้เป็นอย่างดีเลยครับ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆครับ ในการกำจัดเพลี้ยกำจัดมด ที่มากัดกินผลไม้ของเรา ไม่ว่าจะเป็นลูกน้อยหน่าแบบนี้ หรือว่าผลไม้ทุกชนิดก็สามารถฉีดพ่นได้นะครับ หรือแม้กระทั่งพืชผักสวนครัวที่มีเพลี้ยมดหนอนแมลง ก็สามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับ ไม่ถึง1นาที เพลี้ยหายเกลี้ยง มดแน่นิ่งเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ จุดจริงๆครับหายเกลี้ยงจริงๆครับไม่ถึง1นาที ตายเรียบ หายเกลี้ยงไปหมดเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับไม่ยากเลยใช่ไหมในการกำจัดเพลี้ย กำจัดมด ด้วย ยาสีฟัน ในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดี ครับผม